โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ ซึ่งด่านนี้ชื่อคลิปว่าอะไรก็ไปดูกันเอาเด้อชื่อด่านสิไม่ใช่ชื่อคลิป ก็ด่านนี้เอาที่ง่ายเลยมันขึ้นอย่างเงี้ย คุณมีห้าสิบกว่าวิ เพื่อเอาชีวิตรอดจากฆาตกร ด่านนี้ก็คือแบบมันจะมีสัตว์ประหลาดเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับ ซึ่งเราต้องหนีสัตว์ประหลาดพวกนี้ให้พ้นภายใน ห้าสิบ วินะครับ มาดูกันซิว่าเราจะหนีพ้นได้หรือไม่ ผมว่าน่าจะโดนตีสักประมาณสามทีน่าจะตายนะครับผม หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เราโดนตีแค่สองทีนะครับ เฮ้ย กูโดนตีหลายทีแล้วเนี่ย ไม่เห็นตายเลยวะ อ๋อ มันต้องตีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเลือดเราจะลดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ทำไมคนอื่นสร้างบ้านได้วะ ทำไมผมสร้างบ้านไม่ได้ เฮ้ย แล้วเราจะสร้างตรงไหนดีครับเนี่ย ถามหน่อยสิ แล้วผมจะสร้างตรงไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับว่าต้องสร้างตรงไหน คุณมีหนึ่งวิ โอเค หนีฆาตกรตอนแรกหนีพ้นแล้วนะครับ ตอนนี้มีหนึ่งนาที คุณมีเวลาหนึ่งนาที ตีซะหนึ่งนาที ก่อนที่ฆาตกรมาถึงนะครับผม ยังไงจุดนี้มันสร้างบ้านได้แน่เลย แต่ผมจะยังไม่สร้างนะครับ ผมอยากหนีก่อนว่ะ ชอบว่ะ เวลาหนีฆาตกรแล้วมันสนุกดีอะ แบบว่าเราจะหนีไปเรื่อยๆแล้วกัน อืม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ เรามาหาเกมเล่นนะ สนุกสนุกแล้วกันเนาะ อย่าซีเรียสกันเด้อ หาเกมเล่นสนุกสนุก นะครับผมตอนนี้ เราก็รอ รอว่าเราจะเข้าบ้านหลังนี้ได้ยังไงก่อน มันปิดประตูอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เราก็เข้าไม่ได้สิครับ ไม่เป็นไร ฆาตกรจะมาถึงภายในสิบวิ เราต้องหนีแล้วว่ะทุกคนเอ้ย ไม่หนีก็คงไม่พ้นแน่นอนเลยอะดูทรงแล้ว แต่ผมอยากเข้าไปในบ้านของคนนี้แต่เข้าไม่ได้เขาเอากำแพงกั้นไว้มาแล้วฆาตกรมาเลยจ้า หนี เพื่อนหนีเพื่อนหนี เดี๋ยวเราจะแอบอยู่ในนี้เอง แอบดีไหมวะ ถ้าไม่พ้นก็ไปเถอะ โอ้โห ทุกคนมันคือตัวอะไรอ่ะ ดูสิ มันตามผม มันกระโดดตามเลย มันกระโดดเป็นด้วยเหรอครับเนี่ย ถามหน่อยสิ ฮะ กระโดดเป็นจริงๆเหรอ ตอนนี้เราก็ต้องหนีฆาตกรเหล่านี้ให้พ้นให้ได้ สามสิบวิสุดท้าย เอ้ย อย่าตายนะครับ ขอร้องละ ต้องหนีให้พ้น ไปไปไป ลุยกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย ทำไมมันตีแรงจังวะ สามทีสี่ทีตายเลยอะ โอ้ คนอื่นเขาสร้างบ้านปล่อยเขาสร้างไปนะครับผมตอนนี้ เราจะ วิ่งหนีฆาตกรวิ่งหนีฆาตกรมันดูเดือดกว่าสร้างบ้านหนีนะครับผมแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆผมก็ <laughs> ค่อยสร้างบ้านแล้วกันนะ แต่นี้เราขออนุญาตหนีก่อนละกันมีฆาตกรตามเรามาไหมนะ ไม่เห็นมีใครเลยครับเนี่ย ไม่มีใครจริงๆหรอเนี่ยโอ้โหคือแบบ ทางสะดวกจัดเลยไม่มีใครตามเรามาเฉยเลยอะไม่มีคนตามมาเลยเหรอพวกฆาตกรทั้งหลาย ข้าส่งเสียงให้เจ้าดูแล้วนี่อุ้ยทำไมเข้าบ้านหลังนี้ไม่ได้วะ ไม่เป็นไร เข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองสร้างดีไหมวะทุกคน สร้างไว้ก่อนแต่ยังไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยดิว่ามันสร้างไงวะนี่ไงกดได้แล้วกดได้แล้ว ขออนุญาตลองสร้างไว้ก่อนแล้วกันนะ สองอัน สร้างเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆก็พอแล้วไม่ต้องใหญ่เท่าเขาหรอก <laughs> ใหญ่เท่าเขาดูทรงน่าจะแบบตายไปหลาย รอบอยู่อะ แต่ตอนนี้ เราก็จะสร้างเล็กๆเข้าไว้เล็กๆเอาพออยู่ก่อน นะ ฆาตกรจะมาถึงเราแล้ว เรา หาประตูประตูอยู่ตรงไหนวะประตู หาไม่เจอว่ะ สร้างกำแพงก่อนละกันสร้างกำแพงก่อนละกัน สร้างไว้สร้างไว้ ขออนุญาตสร้างแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอุ้ย บล็อกอย่าหนีไปตรงอื่นดิบล็อกจ๋าจะหนีทำไมล่ะครับเนี่ยบล็อกเอ้ยอย่าหนีไปตรงอื่นเอ้ยอย่าหนีไปตรงอื่นสิถ้าหนีไปตรงอื่นก็จบข่าวจบเฮเลยเนี่ย เดี๋ยวปีศาจมันมานะจ๊ะบอกก่อน ทำห้องเล็กๆก็พอเพื่อให้หลบปีศาจได้แค่นั้นก็ดีใจสักเท่าไหร่แล้วล่ะ นะ ไป ตอนนี้สร้างเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก่อน สี่เหลี่ยมไม่ต้องใหญ่มากกูจะพูดซ้ำทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม แต่ก่อนอื่นเราจะสร้างสัก ไม่เกิน จะพูดว่าไง ไม่เกินสักสิบคูณสิบนะครับสิบคูณสิบคือยังไงเหรอ ก็คือยาวสิบ กว้างสิบเข้าใจใช่ไหม ประมาณนั้นอาจจะไม่ถึงสิบบล็อกด้วยก็เป็นไปได้นะครับผม เฮ้ยตัวนี้โหตัวใหญ่จังอ่ะ ไอ้ตัวเบลอเลย โอ้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอเค หืม เมื่อกี้เกือบโดนแล้วอ่ะ ดีนะหมดเวลาก่อนนะถ้าไม่หมดเวลาบอกเลยว่าโดนแน่นอนเลยอะ เฮ้ยตั้ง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  ผมกดแล้วเนี่ยเออกว่าจะมาเนาะ ตั้งเขาไว้ตั้งเขาไว้ทำดีๆไว้ก่อน เร็วเร็วเร็ว รีบตั้งเดี๋ยวฆาตกรมันมาเด้อตัวเมื่อกี้ก็ตัวใหญ่เลยถ้าเจอตัวใหญ่อีกนี่ซวยเลยนะเนี่ยคือแบบ เรา จะโดนฆาตกรฆ่าก่อนแล้วกัน ดูซิว่ามีประตูไหมเห็นว่าคนอื่นสร้างประตูได้มันน่าจะมีประตูอยู่นะครับผมตอนนี้ ไม่เห็นมีประตูเลยวะ ประตูอยู่ไหนครับเนี่ย นี่ไงสามอันสามอันประตูสามอัน โอเคอ้าว มันให้ซื้อเหรอ เดี๋ยวลองกดซื้อดูดิ กดซื้อก็กดไม่ได้นี่หว่า โอ้ จบกันเลยแล้วมันให้ทำยังไงอะทำไมถึงจะได้ประตู เอ้ยนี่ไงนี่ไง มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วกดตรงนี้โอเคอ้าวเมื่อกี้กดตรง ทางว่างนี่หว่ามันมาอยู่ตรงกำแพงเฉยเลยอะ มันมันต้องมาอยู่ตรงกำแพงด้วยครับเนี่ย กดโอเค What the fuck กูกดตรงกำแพงนะครับเนี่ยไม่ได้กดตรงข้างนี้เออ โอเค เอ้าแล้วประตูทำไมมันกลับเป็นแบบเดิมเอ้ยตัวนี้ตัวอะไรมันกระโดดได้ทุกคนมันกระโดดได้มันกระโดดได้หนีหนีหนีโอ้โหบ้านยังสร้างไม่เสร็จเลยเจอตัวอะไรครับเนี่ยอย่ามา หากันเลยโอ้โหดูดูดูเสียงโคตรน่ากลัวเสียงเร้าใจกระชากจิตใจออกจากร่างกายเลยเนี่ยดูสิ เสียงยังหลอนเลยครับ เฮ้ย ยี่สิบกว่าวิเราต้องหนีให้พ้น ถ้าหนีไม่พ้นก็หนีไม่พ้นนั่นแหละไม่มีอะไรมากบ้านยังสร้างไม่เสร็จเลยอ่ะโอ้จบข่าวจบเฮแล้วครับเนี่ย ประตูมันก็เอียงนะจะเอียงทำไมก็ไม่รู้ประตูเนี่ย แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องวิ่งหนีให้ได้สิบวิสิบวิสุดท้ายอย่านะบอกว่าสิบวิสุดท้ายจะไม่ตายนะจ๊ะถ้าสิบวิสุดท้ายตายนี่จบข่าวเลยอะ เราต้องหนีให้พ้นหนีให้พ้นหนีให้พ้นก่อน ไปไปไป ขออนุญาต หนีก่อนแล้วกันโอเคศูนย์วิหมดหมดหมดเอ้ยเดี๋ยวศูนย์วิแล้วมันหายไป เร็วๆก็ดีดีไม่ใช่อยู่แบบว่าศูนย์วิแล้วมันยังวิ่งอยู่อ่ะแบบนั้นก็ไม่เอาเด้อครับ ตอนนี้เราจะสร้างกำแพงให้มันสูงๆก่อนแล้วกัน ลบประตูทิ้งดีกว่าแล้วมันต้องทำไงวะเพื่อจะให้ประตูมันปิดอ่ะ มันมีลูกศรตรงนี้ลองดูหน่อยสิมันมีลูกศรนะครับ ขออนุญาตกดลูกศรหน่อย เออตรงนี้ตรงนี้โอเคกดลูกศรได้แล้วเอ้า เมื่อกี้กดลูกศรแล้วแล้วทำไมมันไม่ตั้งให้วะ งงเติบเลยครับจังหวะนี้ไม่ต้องมาอยู่กับกูอยากอยู่คนเดียวครับ พูดตรงๆว่าอยากอยู่คนเดียวนะเนี่ย เออเฮ้ยตั้งให้มันตรงๆโอเค แล้วมันไปตั้งอยู่ตรงนั้นเพื่ออะไรอยู่ตั้งอยู่ข้างหน้าไม่ตั้งชิดกำแพงมันก็เข้าได้สิ ปีศาจก็เข้าได้สิครับตอนนี้เราก็จะสร้างกำแพงไปเรื่อยนะครับให้มันสูงพอที่แบบว่า หัวเราไม่ติดนะครับหัวเราไม่ติดก็พอไม่เอาสูงมาก เอาสูงมากแบบเพื่อนขี้เกียจสร้างและ อันดับสองเลยคือ เราไม่ทันปีศาจอย่างแน่นอนฆาตกรยังไงมันก็มาถึงตัวเราแน่นอนถ้าเราสร้างสูงขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้สร้างง่ายๆเลยเนี่ย อุ้ยตัวนี้มาตัวนี้มาอุ้ยอุ้ยดีนะเราสร้างกำแพงปิดไว้แล้วว่า แต่ตัวนี้ดีหน่อยที่มันกระโดดไม่ได้เหมือนไอ้ตัวเมื่อกี้ ถ้าเจอตัวที่กระโดดได้คือ เราก็จบข่าวเหมือนเดิม ถ้าสร้างสูงแค่ไหน ก็จบข่าวเหมือนเดิม เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าเราไม่มีหลังคาปิดไง แต่ตอนนี้เรากำลังสร้างให้มันแบบสูงพอสมควรแล้วเราจะสร้างหลังคาปิดโดยที่ไม่ให้ฆาตกร ไม่ว่าจะฆาตกรตัวใหญ่ตัวเล็กก็ยังไงเข้ามาไม่ได้แน่นอน ผมว่านะ เฮ้ยเราอย่าไปชิดกำแพงมากสิ ชิดกำแพงมากไปก็โดนฆาตกรฟันอยู่ดีเนาะ มาครับ ตอนนี้เราก็จะสร้างบ้านไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค ฆาตกรหายไปสักที โอ้ จนกว่าฆาตกรจะหายได้เนาะ คือแบบว่า สิบนาทีเราไม่ตายสักรอบเลยก็ถือว่าสุดยอดเลย <laughs> ความสามารถของเราล้วนๆเลยนะทุกคนเอ้ย ก็ขอเล่นเพียงเท่านี้แล้วกัน มันไม่มีอะไรมากหรอก แค่หนีฆาตกรให้พ้นก็พอนะครับผม ก็คือคนอื่นเขาสร้างบ้านเราไม่สร้างอะ คิดเอาเราเพิ่งจะมาสร้างช่วงท้ายๆคลิปอะ โอ้โห คือเราแบบวิ่งหนีแทบตายดูเพื่อนดูอยู่ในบ้านอะ มันใช่ปะครับ ฮะ ถามหน่อยสิ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว